สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไป นานมาก มัวแต่ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ วัวก็ไม่ได้มากมายอะไรประมาณเกือบยี่สิบกว่าตัวก็คือ เกี่ยวทุกวันไม่มีวันได้หยุดได้พักอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมรถ ดี ซี หก เอ้ย ดี ซี เจ็ดสิบ นะคะ วันนี้ก็ ทำการ เอาออกมาข้างนอกเพื่อที่จะทำการซ่อมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เกี่ยวข้าว ดี ซี เจ็ดสิบ นะคะ ที่เราใช้มาสองปี แล้วนะคะ ซื้อมือสองมานะคะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้ก็พามาดู ดี ซี เจ็ดสิบ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะคะทุกคน เอาออกมาข้างนอกเพื่อเตรียมเตรียมที่จะซ่อมนะคะ สิ่งที่จะพาเพื่อนๆมาชมในวันนี้ก็คือตัวช่วยในการซ่อมนะคะ ก็คือ แม่แรงนะคะ แม่แรงหรือฐานสามขานะคะ ที่เราได้ประดิษฐ์แล้วก็ทำเองนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ทำการสั่งซื้อจาก เว็บ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านมานะคะ มันพังเร็วมาก แล้วก็คือ ใช้ได้แค่ประมาณ ยก ยกแค่ครั้งเดียวก็คือยังไม่ได้เสร็จงานเลยแล้วมันก็พังนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมกันนะคะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้มีแม่แรงหรือว่ากำลังคิดว่าจะไปซื้อนี่ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนนะคะ ว่าแบบนี้มันมันน่าจะทนไหม แต่ยังไม่ได้ลองใช้งานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือสามขานะคะ สามขาที่เราทำ ขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทุกคน เหลือเก็บ รายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะสามขาทำขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบนะคะว่าไอ้สามขาที่ เราทำขึ้นมานั้นมันจะสามารถใช้งานได้ดีไหม แล้วก็จะมีตัวเสริมตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวช่วยยกนะคะ เหลือ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ คือการพ่นสี ให้สวยงามนะคะทุกคน แล้วเราก็จะนำไปใช้งานจริง อันตัวนี้คือ ที่ซื้อมาจากทางร้านนะคะ มัน ใช้งานได้ไม่ดีนะคะ แล้วมันก็ รับน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าไหร่ มันจะมีงอตรงนี้นะคะทุกคน มันใช้งานได้ไม่ดีก็เลยต้องคิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยว เราจะมาติดตามดูนะคะว่าไอ้ สามขาที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานี้จะสามารถใช้งานได้ดีไหมในคลิปถัดไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชม อีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกคน